ขณะที่สวสรรหาออกมาชี้นะคะว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มีอำนาจในการเจรจาคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะโดยอ้างเขาว่าเป็นไปตามคำสั่งของสารรัฐธรรมนูญนะคะที่ให้การเลือกตั้งวันที่2กุมภาพัานธ์เป็นโมฆะภายหลังสารรัฐธรรมนูญมีมติถอดถอนนางสาวยิ่งรักษ์ชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งนายนิวัตธรรมรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ดำรงตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีเพื่อให้มีการเดินหน้าจัดก,การเลือกตั้งให้เกิดขึ้นในวันที่20กรกฎาคมที่จะถึงนี้ซึ่งในกรณีดังกล่าวนายคำนูนสิทธิสมานสวสรรหาได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวระบุว่า,น,านันวัฒน์ธำรงบงุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีไม่สามารถทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะการเดินหน้าจัดก,การเลือกตั้ง เนื่องจากพระ,ะราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช2556มาตรา5กำหนดให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช2556มาตรา5กำหนดให้นายกร,รัฐมนตรและประธานคณะกรมกรมการการเลือกตั้งเป็นผู้รักษาการตามพระ,ะราชกฤษฎีกาซึ่งเกี่ยวเนื่องกับคำนิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญเรื่องของการเลือกตั้งที่2ทับ2557 ที่วินิจฉัยโดยเสียงข้างมากให้การกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เป็นอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกันของนายกร,าฐารัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเช่นเดียวกับคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญที่5ทับ2557ก็วินิจฉัยว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภาพ,พุทธศักราช2556เฉพาะในส่วนของการเลือกตั้งทั่วไปวันที่2กุมภาพันธ์2557ไม่ชอบด้วยกฎหมายดังนั้นการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ทดแทน จึงเป็นอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกันของนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งรักษาการนายกรัฐมนตรีจะทำหน้าที่แทนไม่ได้ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา180วรรค2จึงกำหนดให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยเร็ว